สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อนุฤทธิ์ศรีอุ้มขำกับรายการ JC Phoenix การเกษตรออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ออนทัวร์มาอยู่ที่จังหวัดระยองสวนพี่นิยมที่เราเคยมาถ่ายทำในครั้งก่อน นะครับ ชุดนั้นจะมีปัญหาก็คือ เหลืองทั้งแปลง <laughs> ทุเรียนเหลืองทั้งแปลงเลย นะครับ ที่เราสอบถามข้อมูลสอบถามประวัติแล้วนะครับ ก็คือ 1 ก็คือใส่ปุ๋ยสูตรไม่ถูกต้องนะครับ เช่นรากยาวสูตรเสมอมาตลอดต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ไปเอากลุ่มพวกแคลเซียมแบบเข้มข้นมาฉีดด้วย ก็เลยทำให้ทั้งใบหยุดด้วย แล้วก็มีชุดใบเหลืองเยอะมาก นะครับ เราก็เลยมาแนะนำให้ปรับสูตรนะครับ ปรับสูตรในที่นี้เราก็เน้นเป็นกลุ่มอินทรีย์เคมีที่เป็นสูงต่ำๆหรือสูงต่ำกลางนะครับ มาช่วยปรับแล้วก็ปรับสูตรปุ๋ยน้ำก็เช่นเดียวกันครับ แทนที่จะฉีด ในกลุ่มที่ไปสำหรับทำดอก เราก็มาฉีดสำหรับบำรุงต้นเล็ก นะครับ เพราะฉะนั้นชุดใบเหลืองเนี่ยอย่างที่บอกครับมีได้หลายสาเหตุหนึ่ง ใส่อาหารไม่พอ 2 คือใส่อาหารไม่ถูก <laughs> ไม่ถูกด้วยนะครับ แต่ชุดนี้หลังจากที่เริ่มปรับมาเนี่ยจะสังเกตว่าสัญญาณจากที่ การ ออกสีกล้านๆแบบนี้นะครับ เป็นสีสดใสขึ้น นะครับ แล้วก็ยอดจากที่ไม่มีการปริขึ้นมา ตอนนี้ก็เริ่มมีการปริมาก มากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังอมเหลืองอยู่นะครับ เพราะเพิ่งปรับดินได้1ครั้ง แล้วก็ช่วงนี้ฝนลงตลอดก็เพิ่งฉีด ทางใบที่เป็นสูตร JC Agro 1 ได้แค่ 2 ครั้ง แต่พี่นิยมก็บอกว่าสัญญาณตอบรับค่อนข้างดีนะครับ จากที่ว่าอั้นๆไม่แตกเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ จริงๆ ชุดใบเหลืองอย่างที่บอกย้ำเตือนนะครับ 1 คือขาดอาหาร นะครับ ขาดจริงๆ คือไม่ได้ใส่ให้เขาไม่ได้เติมให้เขา บางคนที่ใช้กลุ่มอินทรีย์เคมีล้วนๆเนี่ยบางทีธาตุอาหารตัว NPK บางทีไม่พอก็จะทำให้ชุดใบเหลืองได้เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นใบเหลืองจุดเส้น หรือเป็นจุดๆเนี่ยก็ขาดพวกกลุ่มรองเสริมพวกแมกนีเซียมแมงกานีสสังกะสีทองแดงด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย1คือเราต้องเช็คดูก่อนว่าสิ่งที่เราใส่ครบหรือเปล่า 2 คือขาดทางอ้อม ขาดทางอ้อมหมายความว่าอะไร หมายความว่าเรา ไม่ได้ตรวจดินนะครับ ดินอาจจะมีความเป็นกรดอย่างแปลงเนี้ยใส่ 15 เสมอลากยาวมาเลย นะครับทำให้ดินมีสภาพความเป็นกรดแล้วก็ดินแข็งด้วยวันนั้นเราเลยต้องเปลี่ยนเอากลุ่มที่เป็นอินทรีย์เคมีมาช่วยปรับปรุงบำรุงดิน ฟื้นระบบรากของเขาด้วยฮิวมิกฟูมิก ซึ่งถ้าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันจะอยู่ในตัวเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยเราต้องใส่ซื้อมาใส่หลายตัวมากนะครับ แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆนี่ก็จะจบอยู่ในตัวเดียวเลย อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันครับ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำหรับชุดทุเรียนใบเหลืองครับผม